ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่ด้วยครับผมสวัสดีทุกท่าน อันนี้เป็นโกลเด้นเยียนะต้นไม่โตมากนะ อันนี้ย้ำเลยนะว่าไม่โตมากกระถางเป็นนิ้วแต่ว่าต้นไม้บ่บ่เต็มกระถางเลยครับ ต้นไม้เล็กกว่ากระถางนะเล็กมากเลย อันนี้โกลเด้นเยียนะดอกสวย สดงดงามโกลเด้นเยีย อันนี้ก็ กิ่งก็เดิม อันนี้กิ่งไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงนะหมายถึงว่ากิ่งเล็กนะเลี้ยงได้เลี้ยงได้ อันนี้กีเพชร คือ ไม้ไม่ค่อยได้ผ่านการดูแลนะก็เลยประมาณนี้นะยอดดอกโอเคนะ อันนี้จะเป็นอ่า ซุปเปอร์สวิตนะ ดอกก็สวยนะไม่ใช่ขี้เหร่นะซุปเปอร์สวิต ทางสีดอกอาจจะโซนโซนสีดอกอาจจะคล้ายๆคลึงกัน อันนี้จะเป็น เฟอร์รี่นะกิ่งจะโน้มๆแบบนี้ เฟอร์รี่จะเป็นไม้ที่ที่กิ่งยืดไวมาก ออกมากิ่งเดียว เวลาเสียบ งานที่ไม่สมบูรณ์เอาตรงๆมันว่า ความสมบูรณ์มีมีไม่ ความสมบูรณ์มีจำกัด แต่ว่าอย่าขายแพงสีต้นนี้สามร้อยหกสิบบาทนะ อันนี้รวมราคาส่งทุกอย่างนะสีต้นนี้สามร้อยหกสิบบาท ไม่แพงนะเนาะเพราะว่าค่ากล่องค่าส่งเนาะก็ก็ก็นั่นแหละเด้อโอเคพอแล้ว <laughs> สีต้นนี้สามร้อยหกสิบบาทครับผม ชุดนี้นะครับผม ไปสามร้อยหกสิบบาทโอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ